เมื่อวันพุธที่ 26 มิถุนายน 2567 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้ดำเนินการประกอบพิธีบวงสรวงสดุดีครูกลอนสุนทรภู่ ประจำปีการศึกษา 2567 เนื่องในสัปดาห์วันสุนทรภู่ 26 มิถุนายน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ได้รำลึกถึงมหากวี ครูกลอนสุนทรภู่ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญทั้งในด้านภาษาไทย และวรรณกรรมไทย กิจกรรมจัดขึ้น ณ ลานวรรณคดี โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์